พี่ออย
มีอะไรฟ้า
เมื่อไหร่พี่จะให้หนูเป็นพนักงานสักทีอะหนูเบื่อเป็นแม่ค้าขายน้ำแล้วนะ พี่เป็นถึงผู้จัดการไม่คิดจะช่วยหนูบ้างหรือไง
ขายขายไปก่อนเถอะนะฟ้า
ทำไมอะพี่ออย
ก็ตอนนี้ตำแหน่งมันยังไม่ว่างแกจะให้ฉันทำยังไงล่ะ
พี่ก็เลยจะให้หนูขายน้ำอยู่แบบนี้เนี่ยนะวันๆลูกค้าก็แทบจะไม่มีอยู่แล้ว
งั้นเดี๋ยวฉันอุดหนุนเองไปทำน้ำแดงไหมฉันแก้วหนึ่ง
แก้วเดียวเนี่ยนะ
อืมไปทำมาเถอะนะ
ก็ได้ก็ได้ พี่บาทเขาไปซื้อน้ำมาจากไหนเนี่ย
นั่นน่ะสิ พี่ว่านะที่น้ำแกขายไม่ดีเพราะต้องมีคนมาขายตัดราคาแกแน่ๆเลย
จริงเหรอพี่ออย
จริงถ้าแกขายคนเดียวในโรงงานแกจะขายไม่ดีได้ยังไงใช่ปะ
เป็นไง
หืมอร่อยหอมแล้วก็สดชื่นมากเลยพี่หมูแถมถูกกว่าร้านน้องฟ้าด้วย
นี่ว่าชมนะชมได้นะแต่อย่าเอาไปเปรียบเทียบกับคนอื่นมันคนละสูตรกัน
ค่ะ เออว่าแต่พี่หมูคิดสูตรเองเหรอ
เปล่า สูตรของย่าพี่น่ะเขาเคยขายชากาแฟโบราณ
อ๋อ
แหม กาแฟโบราณคิดสูตรเมื่อวานบอกโบราณซะแล้ว
เธอจะมาหาเรื่องอะไรพี่หมูอีกฟ้า ชีวิตถ้าไม่ได้หาเรื่องคนอื่นมันจะไม่มีความสุขหรือไง
ว้า ไม่เอานะ สรุปว่าเธอมีอะไรเหรอ
ไม่มี ฟ้าก็แค่อยากจะมาดูหน้าคนที่เอาน้ำมาขายแข่งกับฟ้า
พี่ไม่ได้ตั้งใจจะขายแข่งกับเธอสักหน่อย แล้วน้ำที่พี่ขายกับน้ำที่เธอขายมันก็คนละอย่างกัน
ใช่ แล้วน้ำพี่หมูก็ถูกกว่าด้วย แถมอร่อยกว่าอีก ใครๆเขาก็ต้องเลือกร้านพี่หมูทั้งนั้น เธออย่ามาแพ้และพานนะฟ้า
พอแล้วว่ะ
ก็เขานิสัยแย่จริงนี่พี่หมู คิดว่าเป็นญาติผู้จัดการเราจะอยู่เหนือคนอื่นหรือไง
เชิญ
น้ำแดงที่สั่งได้แล้วค่ะพี่ออย
ขอบใจ เออ แล้วนี่แกเจอตัวหรือยังฟ้าว่าใครที่มาขายน้ำแข่งกับแก
เจอแล้วค่ะพี่ออย
เจอแล้วเหรอ ใครอะ
พี่ลูกหมูอ่ะพี่ออย
ลูกหมูอะเหรอ
ใช่ค่ะ พี่ออยจัดการให้ฟ้าหน่อยนะคะ
ขออนุญาตค่ะ
เข้ามาเลย
ลูกหมูเอาเอกสารมาให้ค่ะ
วางไว้ตรงนั้นแหละ
ค่ะ ฉันขอตัวนะคะ
เดี๋ยว เธอทำอะไรเกินหน้าเกินตาไปหรือเปล่าลูกหมู
ฉันทำอะไรเหรอคะผู้จัดการ
เธอเอาน้ำมาขายที่โรงงาน ไม่คิดจะบอกฉันสักคำเลยเหรอ ว่าไง ฉันเป็นผู้จัดการของที่นี่นะ ทำอะไรไม่บอกฉันได้ยังไง
ฉันขอโทษค่ะผู้จัดการ แต่ว่าฉันแจ้งคุณวันไปแล้วนะคะ คุณวันอนุญาตให้ฉันขายแล้ว เลยไม่คิดว่าต้องแจ้งผู้จัดการอีก ขอโทษจริงๆนะคะ
ถ้าแจ้งคุณรันแล้วก็แล้วไปนะ จะขายก็ขายไป ฉันไม่ว่าอะไร
ขอบคุณค่ะผู้จัดการ
ไปทำงานได้แล้ว
ค่ะ
อะไรอ่ะพี่ออยทำไมเป็นอย่างนี้อ่ะ ไหนบอกว่าจะช่วยฟ้าไง
เออ พี่ไม่อยากมีปัญหากับคุณวันนะฟ้า ไม่งั้นเดี๋ยวพี่จะซวยไปด้วย แกจัดการด้วยตัวเองไปก่อนแล้วกัน จะใช้วิธีไหนก็ได้ พี่จะทำเป็นไม่รู้ไม่เห็น พี่ช่วยแกได้เท่านี้ละฟ้า
ก็ได้ค่ะพี่ออย
แหมพี่หมูเดี๋ยวนี้ขายดีเชียวนะหนูต้องมาช่วยยกเลยเนี่ย
ก็ลูกค้าชมว่าอร่อย แล้วเขาก็เลยบอกต่อๆกันอะทีนี้ก็เลยมีลูกค้าเพิ่มมาเยอะเลย
อร่อยจริงหรือเปล่าอ่ะ จะอร่อยเท่าของฟ้าหรือเปล่านะ
ฟ้า ทำไมเธอขายเหมือนพี่เลยล่ะ
แล้วไงอะคะ ไม่ได้มีกฎนี่คะว่าห้ามขาย หรือว่าพี่หมูจดลิขสิทธิ์ไว้เหรอคะ พี่ออย ว่ายังไงคะพี่ออย ฮะ อะไรนะคะ ได้ค่ะได้ เดี๋ยวฟ้ารีบขึ้นไปนะ ฮะ บริษัทห้ามหนูขายน้ำจริงไหมเนี่ยพี่ออย
ก็จริงอะสิ
แล้วทำไงอ่ะทำไมไม่บอกกันเลย อยู่ๆก็ให้เลิกขายดื้อๆแบบนี้เนี่ยนะ
พี่ก็ไม่รู้สาเหตุเหมือนกัน
อ๋อ หนูพอจะเดาได้แล้วพี่ออย ว่าทำไมบริษัทถึงไม่ให้หนูขายน้ำต่อ หนูว่าต้องเป็นเพราะเหตุผลนี้แน่ๆ
ทำไมกระติกน้ำของบาสถึงมีเศษดินเศษใบไม้เต็มไปหมดเลยอะพี่หมูมันจะเป็นไปได้ยังไงอะ
นั่นน่ะสิ
หนูว่าต้องมีคนแกล้งชัวร์ แต่ไม่เป็นไรนะพี่หมูหนูไปขอคลิปกล้องวงจรปิดมาละรอเขาส่งมาให้ทีนี้รู้แน่ว่าใครเป็นคนทำ ไปไปส่งน้ำเถอะพี่ลูกหมูมีอีกหลายออเดอร์ไม่ใช่เหรอ
อืม ขอบใจนะ อะไรเนี่ยใครมันเป็นคนทำ
ต้องเป็นฟ้าแน่ๆเลยพี่หมู มีฟ้าคนเดียวที่มีปัญหากับเราตอนนี้
แต่เขาจะกล้าทำกับเราขนาดนี้เลยเหรอ
ยังไงก็ต้องเป็นฟ้าแน่นอน
เออ เฮ้ย
ฟ้า ทำไมเธอถึงทำกับพี่หมูแบบนั้น
อะไร ทำอะไร ฟ้าไม่ได้ทำอะไรซะหน่อย
ถ้าไม่ได้ทำแล้วทำไมกระติกน้ำพี่หมูถึงล้มระเนระนาดแบบนั้น
นั่นน่ะสิฟ้า
โถพี่หมู วันนี้ลมมันแรง ลมมันอาจจะพัดหรือเปล่า
ฟ้าฟ้า
มีอะไรพี่ออย
พี่รู้แล้วว่าทำไมบริษัทไม่ให้แกขายน้ำต่อ
ทำไมอะพี่ออย
เพราะตำแหน่งที่นี่มันว่างแล้วไงเขาเลยจะให้แกมาทำ
พี่ออยพูดจริงปะเนี่ย
จริงสิ
นี่หนูจะได้เป็นพนักงานแล้วเหรอ
ใช่ ดีใจด้วยนะฟ้า
ฟ้า ฉันว่าเธอคงไม่ได้ทำงานที่นี่หรอก
พี่วาพูดแบบนี้หมายความว่ายังไง
นั่นน่ะสิวาอย่ามาทำแบบนี้กับฟ้านะเดี๋ยวจะโดนไล่ออกเอาง่ายๆ
งั้นผู้จัดการก็ดูคลิปนี้ก่อนเถอะค่ะ จะได้รู้ว่าคนที่โดนไล่ออกน่าจะไม่ใช่หนู
สมน้ำหน้าอยากมาแย่งลูกค้าฉันดีนัก
แกทำอะไรของแกเนี่ยฟ้า
คือว่า
ฉันส่งคลิปนี้ไปให้คุณวันแล้วนะ เขาไม่มีวันปล่อยผ่านเรื่องนี้ไปง่ายๆแน่
พี่ไม่คิดเลยนะฟ้าว่าฟ้าจะทำได้ถึงขนาดนี้เลยจริงๆ
ฟ้าขอโทษนะพี่หมู ฟ้าไม่ได้ตั้งใจทำแบบนี้จริงๆ พี่ออย พี่ออยช่วยฟ้าหน่อยนะ ฟ้ายังอยากทำงานที่นี่อยู่อ่ะ
ฉันจะไปช่วยแกได้ยังไงฟ้า ตัวฉันเองยังไม่รู้เลยว่าจะไปพูดกับคุณวันยังไงที่มีญาติแบบแกเนี่ย จะได้ทำงานที่นี่อยู่แล้วเชียวมันน่าไหมล่ะ
พี่ออย
จำไว้นะฟ้า อย่าเห็นแก่ตัวจนทำให้คนอื่นเดือดร้อน
ใช่ เพราะผลที่ตามมามันมีแต่แย่กับแย่ทั้งนั้นแหละ
ใจจ้า
ทำยังไงดีเนี่ย เทไปขนาดนั้นเค็มปีแน่ๆบีม มาช่วยปรุงตรงนี้หน่อยสิ ฉันขอไปเข้าห้องน้ำก่อน
ได้ได้ แล้วเธอใส่อะไรไปบ้างแล้วอะ
ยังไม่ได้ใส่อะไรลงไปเลย เธอก็ปรุงตามที่เธอชอบนั่นแหละ งั้นฉันไปก่อนนะ
อืมอร่อยมากเลยอะ
ทำไมมันเค็มแบบนี้ เนี่ย
ฉันก็ปรุงปกตินะ ไหนไหน
ทำไมมันเค็มแบบนี้เนี่ย อื้อหือ เค็มจริงด้วยอะบีมฉันว่าแกคงใส่เกลือเยอะไปอะ
ฉันว่า ฉันก็ใส่เกลือไปแค่นิดเดียวเองนะ
งั้นพวกเรากินแค่ส้มตำก็แล้วกัน ถ้าขืนกินต้มเล้งต่อมีหวังโรคไตถามหาแน่
อืม กินกิน
นี่ฉันก็เป็นลูกมือช่วยวาทำกับข้าวมาตั้งหลายมื้อแล้ว ฝีมือฉันไม่พัฒนาขึ้นบ้างเลยเหรอเนี่ย
เอานะวันนี้ยังทำไม่ได้เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ทำได้เองแหละ ถ้าเรามีความพยายามความสำเร็จมันก็ไม่หนีหายไปไหนหรอก มามากินกันต่อคิดมาก
หยก ทำไมงานที่ฉันบอกให้แกอัพไว้เมื่อวันเสาร์ยังไม่ขึ้นเลยอะ
เอ่อ อ๋อ พอดีเน็ตที่หอมมันช้าน่ะ ก็วานะสิ ไม่ยอมจ่ายค่าเน็ต
เอ้า ก็ที่ฉันจ่ายช้าเพราะว่าแกยังไม่จ่ายเงินอีกครึ่งนึงมาไม่ใช่หรอ
จริงๆ แกออกไปก่อนก็ได้นี่ ไม่เห็นต้องรอฉันจ่ายเลย เห็นไหม งานก็เลยล่าช้าไปอีก เพราะแกคนเดียวเลยวา
พอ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  ไม่เป็นไร งั้นวันนี้ค่อยอัพที่บริษัทก็แล้วกัน
ก็แค่นั้นแหละ
อ้าวผู้จัดการ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มีอะไรหรือเปล่าคะผู้จัดการ ทำไมดูรีบ
พอดีมีงานด่วนเข้ามา ผมก็เลยจะขอให้พวกคุณช่วยกันทำ เราต้องเร่งเสนอให้ลูกค้าคนสำคัญพรุ่งนี้เช้า พวกคุณพอจะไหวกันไหม
ๆ ได้สิคะ เรื่องแค่นี้เอง ผู้จัดการไม่ต้องเป็นห่วงเลยค่ะ เดี๋ยวโยกวาบีมจะช่วยจัดการให้เอง รับรองทันส่งพรุ่งนี้แน่นอนค่ะ
นี่คืองานที่อยากให้ทุกคนช่วย ลองอ่านดูนะ ว่าจะทำกันยังไง ใครทำส่วนไหน ก็แบ่งตามความเหมาะสมได้เลยนะ
ค่ะ
ถ้างั้นผมฝากด้วยนะ ผมขอตัวก่อน
งานมีห้าหัวข้อ เรามีกันสามคน เราจะแบ่งกันยังไงอะ
ไหนๆ ขอฉันดูหน่อยสิ อืม หัวข้อที่ห้าเหมือนจะยากเลย งั้นฉันเอาหัวข้อนี้หัวข้อเดียว ที่เหลือพวกเธอก็แบ่งกันเอานะ
อืม ก็ได้
ฮัลโหล อืม ว่าไง ปาร์ตี้เหรอ น่าสนใจ ไปสิ เคเค เจอกัน ว้า
หึ
คืนนี้ฉันออกไปเที่ยวกับเพื่อนอีกแผนกนะ ไม่รู้ว่าจะกลับกี่โมง ถ้าง่วง แกก็นอนก่อนเลย ไม่ต้องรอ
อ้าวแล้วงานที่ผู้จัดการสั่งไว้ล่ะ เธอจะทำเสร็จทันเหรอ
เดี๋ยวค่อยกลับมาทำก็ได้ ไม่เป็นไรหรอก ฉันเก่งอยู่แล้ว ทำแป๊บเดียวก็เสร็จ
ฉันว่าเธอน่าจะทำให้เสร็จก่อนแล้วค่อยไปก็ได้นะ เพื่อความชัวร์
โอ๊ย ถ้าฉันมัวแต่นั่งทำงาน กว่าจะเสร็จก็ดึก ตลาดเขาวายกันพอดี
อืม งั้นเธอค่อยไปวันอื่นดีไหม ผู้จัดการก็บอกพวกเราแล้วไม่ใช่เหรอ ว่างานนี้สำคัญมาก
อย่าบ่นได้ปะ ฉันรู้ว่าฉันทำอะไรอยู่ ฉันบอกว่าทันก็ทันสิ งั้นฉันไปก่อนนะ รีบ
ทำไมงานที่ผมสั่งถึงไม่เสร็จ ไหนมั่นใจนักมั่นใจหนารับปากผมซะดิบดีว่างานจะเสร็จแล้วนี่มันอะไร
พอดีงานมันยากนะคะผู้จัดการหยกต้องใช้ความคิดเยอะมากๆเลย แถมทำคนเดียวด้วย เลยทำไม่ทันนะคะ
ทำคนเดียวอะไรหยก อีกสี่หัวข้อ ฉันสองคนก็ทำแล้วนะ
แต่หัวข้อพวกนั้นมันง่ายนี่ พวกเธอก็ต้องทำได้อยู่แล้วสิ
แต่ถ้าเมื่อคืนเธอไม่ออกไปเที่ยว แล้วทำงานให้มันเสร็จ มันก็คงเสร็จทันไปแล้วละหยก
นี่ว่า เธอจะหาว่าฉันไม่มีความรับผิดชอบเหรอ ฮะ
ก็มันเรื่องจริงนี่ ฉันเตือนเธอแล้ว แต่เธอก็ไม่ฟังเลย แถมตอนนี้ยังมาโทษเป็นความผิดของพวกเราอีก
ก็ถ้างานมันไม่ยาก ฉันทำเสร็จไปตั้งนานแล้ว
พอพอพอ พอได้แล้ว ไม่ต้องเถียงกัน คุณหยก เพื่อนผมที่เป็นเจ้าของร้านเขาโทรมาบอกผมหมดแล้วว่าเจอคุณไปเที่ยวกับเพื่อนอีกแผนกแล้วก็สนุกกันจนเกือบเช้า คุณจะไปเที่ยวสนุกผมไม่ว่า แต่นี่คุณละเลยหน้าที่ตัวเอง ผมคงต้องลงโทษคุณด้วยการไม่ให้โอทีนะครับ
ได้ยังไงคะ ยกคนเดียวเหรอคะ แล้วสองคนนี้ล่ะ ถ้าจะลงโทษก็ต้องลงโทษทั้งหมดสิคะ
เลิกโทษคนอื่นสักทีเถอะครับคุณเป็นคนผิดก็ต้องยอมรับผิดในสิ่งที่ตัวเองทำ ไม่ใช่เอาแต่โบยให้เป็นความผิดของคนอื่น
ว้า บีม ช่วยพูดกับผู้จัดการให้หน่อยนะ ฉันไม่อยากโดนตัดโอทีน่ะ
พวกฉันช่วยอะไรเธอไม่ได้หรอก เพราะมันคือสิ่งที่เธอควรจะต้องรับผิดชอบ
ใช่ เธอเอาแต่โทษว่าเป็นความผิดของคนอื่น ตัวเองจะได้ไม่ถูกมองว่าผิด แต่เธอรู้ไหมว่ายิ่งเธอทำแบบนี้ คนเขาก็ยิ่งมองว่าเธอเนี่ยแย่ นิสัยเสีย ดูไว้ซะด้วย
โอ๊ย พอได้แล้ว ฉันสำนึกไม่ทันแล้วเนี่ย โอ๊ย เงินก็หมดตั้งแต่ตอนไปเที่ยว แถมยังจะมาโดนตัดโอทีอีก รู้งี้ไม่ไปแล้วนั่งทำงานให้เสร็จดีกว่า
หนูเป็นฮิปโปแต่ว่าหนูตัวไม่ใหญ่ น่ารักโดนใจใครต่อใครเรียกหนูหมูเด้ง อะหมูเด้ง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 อะหมู